และมือถือสายเกมที่หลายคนรอคอยอย่าง iQOO สิบสาม เขาเปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โมดูลกล้องเนี่ยมีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะ และชิปแน่นอนครับ แรงมากๆอย่าง Snapdragon แปด Elite สเปคอื่นๆจะน่าสนใจแค่ไหนราคาจะเท่าไหร่ไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันกับผมนายแฟม Let's go แน่นอนแหละครับว่า iQOO สิบสาม คือนิยามสมาร์ทโฟน gaming ตัวเทพที่แท้ true จริงๆแหละครับ ว่าด้วยเรื่องชิปเซ็ตอย่างตัว Snapdragon แปด Elite และไฟวงแหวน Monster Halo เนี่ยเรียกได้ว่าสมการรอคอยจริงๆนะครับ ด้วยชิปที่พัฒนาขึ้นอย่างแรกเลย เรื่องของหน้าจอนะครับที่ถือว่าแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับสายเกมเนี่ยหลายคนชอบแน่ๆอยู่แล้ว และก็ในเรื่องของกล้องก็ไม่น้อยหน้าแบรนด์แม่อย่าง vivo เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับอย่างแรกมาเล่าถึงเรื่องของขนาดหน้าจอกันก่อนนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดแปดสอง นิ้วจอใหญ่มากนะ ด้วยความละเอียดหน้าจอแบบ สอง เค นะครับ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น plus นะครับ จอเป็นแบบ แปด ที แอล ที พี โอ นะครับ ก็ถือว่าความละเอียดหน้าจอสูงพอสมควรนะครับ และที่ขาดไม่ได้อยู่แล้วสำหรับสายเกมก็คืออัตรา refresh rate ครับ ที่สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ แน่นอนว่าสายเล่นเกมเนี่ยชอบมากๆอยู่แล้วนะครับ ความสว่างหน้าจอเนี่ยสามารถดันได้สูงสุดถึง สี่พันห้าร้อย nit นะครับ เรื่องของความคมชัดของสีเนี่ยก็มีมาชัดเจนอยู่แล้ว และที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ protect ดวงตาของเราเนี่ยแหละครับ อันนี้ก็จะช่วยมากๆพอสมควรหลายๆแบรนด์ในฝั่งของประเทศจีนเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆนะ อย่างตัวนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีสำหรับการหรี่แสงความถี่สูง อันนี้ก็ช่วยมากๆนะ การกระพริบของหน้าจอที่แบบอัตรา refresh rate มันสูงๆเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยพอสมควรครับ การกันน้ำกันฝุ่นก็มาด้วยมาตรฐานที่สูงมากๆถึง ไอ พี หกสิบแปด ไอ พี หกสิบเก้า การรองรับต่างๆเนี่ยให้มาจัดเต็มมากๆครับสำหรับสายเกมเนี่ยน่าจะชอบอยู่แล้วนะครับ ไอ อาร์ Blaster เอ็น เอฟ ซี ก็แตะจ่ายสบายอยู่แล้ว รองรับมอเตอร์สั่นระดับสูง และมาด้วยน้ำหนักสำหรับตัวรุ่นเริ่มต้นก็คือ สองร้อยเจ็ด กรัมนะครับ และจุดสำคัญของสายเกมเนี่ยคงจะหนีไม่พ้นเรื่องของชิปเซ็ตครับ อย่างตัวนี้คือ Snapdragon แปด Elite ก็จริงนะ แต่มีการปรับแต่งด้วยทีมงานของ Qualcomm นะครับที่เข้ามาช่วยในการปรับแต่งว่าเกมต่างๆเนี่ยที่จะเล่นบน iQOO สิบสาม เนี่ยมันต้องดีมากๆกว่าตัวรุ่นอื่นที่ใช้ Snapdragon แปด Elite เช่นกันนะครับ อย่างตัวเกมมือถืออย่าง Breakpoint นะฮะตัวนี้ก็รองรับโหมด Action แบบ หกสิบ frame rate และเกมมือถือที่ต้องการการควบคุมแบบ Ray Tracing นะครับแล้วก็การรองรับที่ค่า frame rate สูงๆ อย่างตัว Dark Zone Breakout เนี่ยก็รองรับได้ถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็พร้อม Ray Tracing ด้วย และด้วยความว่าชิปเนี่ยมีการปรับแต่งนะครับ อย่างชิป คิว สอง ของทาง iQOO เนี่ยตัวนี้ก็มีการพัฒนาขึ้นนะครับทำให้การป้องกันการสั่นไหวของตัวเกมนะครับ และก็เรื่องของอัตรา frame rate ที่ต้องนิ่งๆหน่อยอย่าง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฟรมที่มีมาให้ของรุ่นนี้เนี่ยตัวนี้ก็มีการจัดการพอสมควร และสิ่งที่น่าสนใจขึ้นไปอีกนะครับ iQOO สิบสาม รอบนี้แรมเนี่ยมีมาตรฐานที่สูงกว่าตัวรุ่นอื่นพอสมควรอย่าง แอล พี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ Ultra นะ ปกติจะเป็นแค่ ไฟว์ เอ็กซ์ นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น Ultra เลย และตัวรอมเป็น ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ นะครับ มีเสาอากาศเนี่ยรอบทิศทางถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะ ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วครับ รองรับ Wi-Fi เจ็ด และถ้าพูดถึงแบตเตอรี่เนี่ย ตัวนี้เป็นซิลิคอนคาร์บอนนะครับ รุ่นที่ สาม ของทาง iQOO นะ ด้วยความจุแบตอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์และระบบชาร์จเร็วนะครับ หนึ่งร้อยยี่ ยี่สิบ วัตต์ โดยจะสามารถชาร์จ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ตามสไตล์ vivo iQOO จริงๆ แต่ว่าตัวนี้จะไม่รองรับการชาร์จแบบไร้สายนะ อีกอย่างที่จำเป็นต้องพูดก็คงเป็นเรื่องของกล้องครับ ตัวนี้มาพร้อมกล้องหลัง สาม ตัวนะครับ ตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวก Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล และที่สำคัญ Telephoto สอง เอ็กซ์ ครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นกัน ซึ่งเซ็นเซอร์หลักของตัวกล้องเนี่ยจะเป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าสองหนึ่ง นะครับ ส่วนกล้องหน้าครับ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ซึ่งถือว่าโดยรวมเนี่ยให้คุณภาพกล้องมาค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ ถ้าดูจากสเปคนะ และภาพครับส่วนใหญ่เนี่ยก็มีการ customize พอสมควรแต่จะไม่ได้แบบมีเลนส์ Zeiss เข้ามาเหมือนกับตัว vivo นะ แต่ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นกล้องนะครับที่เป็น value ของทาง vivo quality มันก็ดีมากๆพอสมควร โดย iQOO สิบสาม นะครับจะจัดจำหน่ายทั้งหมด สี่ สีนะครับ ก็จะมีสีดำสีเทานะครับ สีเขียวแล้วก็มีสีพิเศษด้วยนะครับที่ทำร่วมมือกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorsport โดยราคาเริ่มต้นนะครับสำหรับตัว RAM สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บวกลบนะครับหรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน นิดๆนะครับหรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับโดยประมาณนะ และนี่แหละครับ คือทั้งหมดของ iQOO สิบสาม นะฮะ เพื่อนๆคิดยังไงกับรุ่นนี้เนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ดีไซน์ผมชอบมากนะ สวยมากๆนะครับ แล้วก็สเปคโดยรวมถือว่าน่าสนใจมากนะครับ รอลุ้นเข้าไทยเลยครับ น่าจะไม่นานมันน่าจะรอไม่นานหรอกมั้งนะ เออ รอกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบนี้แบบทันท่วงทีนะครับ กดติดตาม ZIXZESTER กันไว้ได้เลยนะครับ ทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางเลยครับ YouTube Facebook TikTok IG มีทุกอย่างเลยครับ รอติดตามกันได้เลยนะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ See you again ทุกคนครับ สวัสดีครับ